ด่วนไต้หวันปรับค่าจ้างขั้นต่ำเริ่มปรับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นไป ค่าจ้างยังไม่รวม OT คิดเป็นเงินไทยประมาณ 30,000 กว่าบาท นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการปรับแล้วพอคิดค่าจ้างเป็นเงินไทยเกินกว่า 30,000 บาท เพราะทุกทีจะอยู่ที่ 26,000 27,000 28,000 29,000 นะครับเขาก็มีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเขาทุกปี ปีนี้เป็นปีแรกที่เงินเดือนทะลุ 30,000 กว่าบาทไปแล้วนะครับ ใครสนใจในรายละเอียดข่าวนี้เราไปรับชมกันในคลิปนะ ก่อนไปรับชมคลิปกัน รบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ข่าวนี้ผมเอามาจากสำนักงานแรงงานไต้หวันที่เมืองไทเปนะครับ เขาก็ประชาสัมพันธ์ในค่าจ้างที่ทางการไต้หวันมีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำประจำปี 2567 โดยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นไปค่าจ้างขั้นต่ำในไต้หวันจะปรับขึ้นเป็น 27,470 เหรียญไต้หวัน หรือวันละ 916 เหรียญไต้หวัน หรือชั่วโมงละ 114.45 เหรียญไต้หวัน พอเราเอามาคิดเป็นเงินไทยนะครับ 27,470 เหรียญไต้หวัน คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 30,606 บาท อันนี้เป็นโดยประมาณนะตามอัตราแลกเปลี่ยนของวันที่ 15 ธันวาคม 2566 นอกจากจะปรับค่าจ้างที่จ่ายกันตามปกติเป็นเดือนแล้ว ทางไต้หวันก็มีการปรับค่าทำงานล่วงเวลาหรือค่า OT นะครับ โดยการทำงานล่วงเวลาในวันทำงานปกติ 2 ชั่วโมงแรกจะคิดชั่วโมงละ 153 เหรียญไต้หวัน พอคิดเป็นเงินไทยจะตกอยู่ที่ชั่วโมงละ 170 บาท ชั่วโมงที่ 3 ที่ 4 จะให้ชั่วโมงละ 191 เหรียญไต้หวัน คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 212 บาท นั่นคือการทำงานล่วงเวลาในวันทำงานปกตินะครับ เท่าที่ดูก็น่าจะได้สูงสุดถึง 4 ชั่วโมงนะครับ ส่วนการทำงานในวันหยุดพักประจำสัปดาห์นะครับ ในสัปดาห์หนึ่งเขาจะให้มีวันพักประจำสัปดาห์นะครับ หากเราทำงานในวันพักประจำสัปดาห์ 2 ชั่วโมงแรกก็ได้ชั่วโมงละ 153 เหรียญไต้หวันเหมือนกันนะครับ เหมือนวันทำงานปกติ แต่ชั่วโมงที่ 3 ขึ้นไปจะได้ชั่วโมงละ 191 เหรียญไต้หวันนะครับ สูงสุดได้ถึง 8 ชั่วโมง จะได้รับสูงสุด 1,450 เหรียญไต้หวันนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยจะตกอยู่ที่ประมาณ 1,615 บาท อันนี้คือการทำงาน 8 ชั่วโมงในวันพักประจำสัปดาห์ของพวกเรานะ ส่วนในการทำงานในวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดพิเศษ วันหยุดที่เป็นทางการ วันหยุดที่เป็นวันสำคัญนะครับ หากเราทำงานทั้งวันหรือว่า 8 ชั่วโมง นอกจากที่เราจะได้รับค่าจ้างนะครับ ที่เป็นค่าล่วงเวลา 1,450 เหรียญไต้หวันแล้ว เราจะได้รับค่าจ้างเพิ่มอีก 1 วันนะครับ ก็คือเป็น 916 เหรียญไต้หวัน พอรวมแล้วนะครับ จะตกอยู่ที่ 2,366 เหรียญไต้หวัน หรือคิดเป็นเงินไทยจะตกอยู่ที่ 2,636 บาท ถ้าเดือนไหนมีวันหยุดนักขัตฤกษ์เยอะๆ ก็ได้เงินเยอะอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นการไปทำงานไต้หวันใครที่ขยันหน่อยก็จะได้เงินเยอะนะครับ นอกจากฐานเงินเดือน 30,000 แล้ว ก็จะบวกค่าล่วงเวลาหรือว่าค่า OT นะครับ บางคนก็จะเก็บได้เป็นหมื่น 20,000 ก็แล้วแต่นะครับ ความขยันของแต่ละคนนะครับ ส่วนค่าอย่างอื่นนะ เดี๋ยวไปอ่านเอาเองนะ จะแคปหน้าจอแล้วไปอ่านเองก็ได้นะครับ มันก็จะมีเรื่องสิทธิ์ของการลางานนะครับ หากเราลานะครับ เขาก็จะหักเงินเราไปนะครับ หรือในกรณีที่เราจะต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยแรงงาน เบี้ยประกันสุขภาพ แล้วก็ ค่าภาษีนะครับ เขาก็จะประกาศนะครับ แน่นอนครับ พอเราได้รับอัตราค่าจ้างที่มากขึ้น เขาก็หักเรามากขึ้นในกรณีที่เราขาดหรือว่าเรา จะต้องจ่ายค่าอะไรไปสักค่านะ แต่นายจ้างเขาก็จ่ายเพิ่มเหมือนกันนะ อันนี้คือมันเป็นเรื่องของ เงินที่จะต้องเข้า ไต้หวันนะครับ รัฐบาลไต้หวันจะเป็นผู้จัดเก็บ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ เราคงจะได้ความรู้ในเรื่องอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของไต้หวันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงค่าจ้างของค่าล่วงเวลาหรือว่า OT นะครับ เราก็จะได้ประเมินสถานการณ์ได้ว่าเราสนใจที่จะไปทำงานที่ไต้หวันไหม การไปทำงานไต้หวันเหมือนเงินเดือนมันจะน้อยเนาะ แต่มันจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ค่าครองชีพก็จะถูกกว่า ค่านายหน้าก็จะถูกกว่า แล้วก็หากได้งานที่เป็นโรงงานนะครับ เราก็จะได้ ค่า OT เข้ามาเพิ่มนะครับ ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไปทำงานประเทศอื่นไม่ได้เนาะ อาจจะด้วย ติดเงื่อนไขคุณสมบัติบางข้อที่ไม่สามารถไปได้นะครับ ก็ลองมอง งานที่ไต้หวันดูนะ ก็เป็นงานที่น่าสนใจ เพราะว่าคนไทยไปทำงานไต้หวันมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ ของทั่วโลกเนี่ย คนไทยไปทำงานที่ไต้หวันมากที่สุด หากใครสนใจไปทำงานที่ไต้หวันแนะนำให้สมัครงานแบบถูกต้องตามกฎหมายนะ ให้ไปดูงานประกาศรับสมัครงานที่เว็บกองบริหารแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศนะครับ เข้า Google พิมพ์คำว่ากองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ พอเข้าหน้าเว็บมาก็ไปกดที่ประกาศรับสมัครงานได้เลยนะครับ ก็จะมีทั้งกรมเป็นผู้จัดส่ง อันนี้ก็จะไม่มีค่านายหน้า แต่ตำแหน่งงานมันก็น้อย กับบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง อันนี้มีค่านายหน้านะครับ แต่ไม่ได้เก็บแพงมากนะครับ แต่ตำแหน่งงานก็จะมีหลากหลายให้เลือกเยอะนะครับ ก็ลองเข้าไปดูที่เว็บกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ